สวัสดี FC ครับ ตอนนี้อยู่ที่ บริษัท TTK นะครับ วันนี้เข้ามาดูผาน4นะครับ ลำที่2ลำนี้ประจำการสุพรรณบุรีนะครับ ติดโครงนกนะครับ ตัวนี้สีส้มถาดเขียวนะครับ นี่ครับ4จาน โครงกว้างประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ผาน4ก็เหมาะกับเขตดินเหนียวนะครับ กับรถเกียร์โฟพวกล้อจอบ นะครับ น่าใช้ครับ น่าจะเข้ามุมคณาได้ดีครับ อันนี้คอ เชื่อมดามให้อย่างดีนะครับ คอปรับถอดได้นะครับ ที่คอมีที่อัจจารบี นี่นะครับ อันนี้ เจ้าของอยู่ที่สุพรรณไม่เอาล้อนะครับ ผานไถนาน้ำนะครับ ทำไมต้อง TTK นะครับ อันนี้ งานพ่นสีแยกชิ้นนะครับ เบาะ นั่งทำให้กว้าง1 เมตรนะครับ เวลาเลี้ยวจะได้ไม่ต้อง ลุกจากเบาะนะครับ ก็สไลด์ตามความยาวของแฮนด์รถได้เลยนะครับ แฮนด์เท่าไหร่ก็ทำให้ได้นะครับ กระทู้ผาน ถอดได้นะครับ ขยับปรับได้ตามความต้องการนะครับ อันนี้รุ่น4จานนะครับ จาน standard 15 คูณ 5 นิ้วนะครับ จานของปืนใหญ่ เบาะนั่งปรับได้นะครับ พับได้ นี่ ครับ ถอดประกอบง่ายขึ้นรถได้นะครับ ตอนนี้พ่นสีเสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าไปสุพรรณบุรีนะครับ ฝาก FC ติดตามผลงานผาน4 TTK ด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะเข้ามาดูผานนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ก็ เปิดคำว่าบริษัทเทพทองกลการนะครับ อยู่ที่ตำบลคลองข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ทยอยขึ้นให้เรื่อยๆ ส่งตามคิวนะครับ หรือว่าใครด่วนนะครับ โทรมาเช็คคิวดูนะครับ เผื่อมีคิวนะครับ วิธีสั่งก็คือวัดความยาว จากซองผานถึงปลายแฮนด์นะครับ เอาความยาววัดมาดีๆนะครับ มัดจำนะครับ ขอมัดจำ 2,000 บาท แล้วก็ขึ้นตามคิว นัดวันรับนะครับ ตอนนี้ก็รอคิวไม่นาน 10-14 วันนะครับ ได้รับของนะครับ ไม่แน่อาจจะได้ไวกว่า 14 วันด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นได้เร็วมากนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้ผานสี่นะครับ ผานสี่ติดโครงนกลำนี้ไปประจำสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวได้คลิปไถพรุ่งนี้จะอัปเดตให้ FC ได้ดูกันอีกทีนะครับ ขอบคุณมากครับ